ตี้สอง ทีมงาน Facebook Live สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านเพจ สวท. เชียงใหม่ PRD นะเจ้า จุดนี้ต๋อนนี้เวลาประมาณเตี้ยงเนาะ ถ้าเป๋นว่าแฟนรายก๋านนี่ต้องพักฟังข่าวภาคเตี้ยงก่อน แต่ว่าทีมงานของเราเพิ่งลงมาจากจุดตี้ทำแนวกั๋นไฟเนาะ ลงมาในพื้นที่อุทยาน ตี้ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป๋นแหมจุดนึ่งตี้เฮาจะนำของต่างๆ นะเจ้า เต้าตี้สังเกตด้วยสายตาก็จะมีอาหารแห้งละเนาะ เป๋นปลากระป๋อง เป๋นน้ำดื่ม เป๋นขนมปี๊บ เป๋นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเจ้า แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงก๋ำลัง ทำนองนี้ตี้สามารถอยู่ได้ในป่าเมินๆ เนี่ยนะ เพื่อตี้เฮาจะเอามาต้อนกั๋นไว้ตี้ตี้ทำการนี้ก่อน หลังจากนั้นเฮาก็จะเริ่มนะเจ้า เริ่มในก๋าน เจ้าหน้าตี้ก็จะแจกจ่ายไปต๋ามจุดต่างๆ เองเอกะ ซึ่งก๋านดำเนินโครงการนี้ ปันน้ำใจสู้ไฟป่า ถึงแม้ว่าสถานการณ์วิกฤตหมอกควันปี๋นี้จะยังบ่มานะเจ้า แต่ว่าเฮาก็ต้องเหมือนกับจ้วยกั๋นทุกทางก่อน เฮามีก๋ำลังด้านไหนเฮาก็พอจะจ้วยกั๋น อันนี้คือบรรยากาศก๋านขนของนะเจ้า ทีมงาน สวท. เจียงใหม่ของเฮาวันนี้ใส่เสื้อกั๊กนะ ข้างหลังจะเขียนว่ากรมประชาสัมพันธ์นะเจ้า ข้างหน้าจะเป๋น PRD นี่คือทีมงานเฮาทั้งหมดตี้มาวันนี้ อันนี้คือบางส่วนนะ ยังมีแหมหลายส่วนตี้ประจ๋ำก๋านอยู่ตี้ตั้งตี้ สวท. เจียงใหม่นะเจ้า ก็แบ่งกั๋นมาเนาะ สลับกั๋นมาเจ้า แล้วก็จะมีเจ้าหน้าตี้ของตางอุทยานเอง รวมไปถึงภาคส่วนต่างๆ ตี้เกี่ยวข้อง เฮาก็ต้องยอมรับว่าก๋านแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าเนี่ย ใผคนใดคนนึ่งบ่ได้เนาะ ถ้าเฮาจะจ้วยกั๋น เฮาต้องจ้วยกั๋นทุกฝ่ายเหมือนกั๋น อย่างเฮาเอง เฮาบ่มีความสามารถไง ในก๋านจะเข้าไปดับไฟป่า เพราะว่าตะกี้ทีมงานเฮาเนี่ยแค่ไปจ้วยเปิ้นทำแนวกั๋นไฟบ่ได้ ลงรถตู้ เขาบอกว่า โห พื้นที่จริงนี่คือสมบุกสมบันเหมือนกั๋นนะเนี่ย หันก่อ เฮามาหื้อหันพื้นที่จริงว่า จริงๆ แล้วเนี่ย ปี้ๆ อ้ายๆ ตี้เข้าดับไฟป่าเนี่ยนะเจ้า ต้องใจ๊ความอดทน บางทีบ่ได้หลับบ่ได้นอนนะ ไฟป่ามาเมื่อคืนก็ต้องจ้วยกั๋นเนี่ยนะ เจ้า อ่ะ อันนี้คือติดต๋ามบรรยากาศนะเจ้า นี่นะเจ้า ก็จะมีป้อหลวง แม่หลวง มีปี้น้องภาคีเครือข่ายตี้เกี่ยวข้องเนาะ นี่คือนำมาหื้อผ่อบรรยากาศกั๋นสดๆ แบบนี้เลย ผ่านเพจ สวท. เชียงใหม่ PRD เพจหลักของเฮานะเจ้า วันนี้ดีเจหลายๆ คนเนาะ ดีเจตึงภาคภาษาไทย ภาษากำเมือง วิทยุชนเผ่านะ บ่ได้อยู่จัดรายก๋านนะเจ้า บ่ได้อยู่จัดรายก๋านสด เป๋นรายก๋านเทป เพราะว่าเฮาอยู่กั๋นตี้นี่ ถามแฟนรายก๋านหลายคนอาจจะอยากฮู้ว่า อุณหภูมิต๋อนนี้ตี้ตี้ทำก๋านอินทนนท์เต้าใดเจ๊ก่อ อุณหภูมิ 33 องศาเซลเซียสนะเจ้า ลวดบรรยายหลังกล้องนี่ไปตวยเน่อ อุณหภูมิ 33 องศาเซลเซียส ถามว่าอากาศดีไหม ก็แดดแรงแต่ก็มีลม เนี่ยดูผม เจ้า อันนี้คือแพนกล้องไปตางนู้นได้เลยนะ อันนี้จะมีตี้อื่นเนอะ นี่เป๋นรถตู้เฮาทั้งหมด ตี้อื่นก็จะมาดูงงดูงานนี่กะเจ้า เนี่ย ลมก็จะพัดเอาบรรยากาศมา อาจจะบ่ได้เอาบรรยากาศยามเช้า มีแม่คะนิ้ง มีแม่คะนงคะนิ้งอย่างอี้บ่ใจ้เตื้ออี้เนาะ แต่อากาศก็ได้อยู่ แต่ 33 องศาเซลเซียสนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นพิธีส่งมอบละ ส่งมอบของละ โครงการ สวท. เชียงใหม่ ปันน้ำใจสู้ไฟป่า วันนี้เราออกนอกที่ตั้งมาในพื้นที่ของดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเนอะ คุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ ข้าเจ้ากำโทรศัพท์แล้วนะ แต่เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์เลยนะเจ้า อยากฮู้ว่าอากาศเป๋นจะใดนะ โครงการเฮามีตี้มาตี้ไปจะใดเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเข้าไปสัมภาษณ์หัวหน้าสักหน่อยหนึ่งนะเจ้า ขออนุญาตเดินผ่านกล้องเนอะ ขออนุญาตหัวหน้าตรงนี้เลยได้ไหมคะ นะคะ ขออนุญาตยื่นไมค์ให้หัวหน้านะคะ หัวหน้าเกรียงไกร ชัยพิเศษนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ วันนี้ท่านถือว่าเป็นเจ้าถิ่น
ครับ
วันนี้เฮามารู้สึกจะใดพ่องเจ้า
รู้สึกดีใจครับ ดีใจแทนเจ้าหน้าที่แล้วก็ชุมชนด้วยนะครับ ในการที่มาสนับสนุนนะครับ เรื่องอาหารนะครับ อุปกรณ์นะครับ อาหารแห้งนะครับ น้ำดื่ม แล้วก็อุปกรณ์ดับไฟนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ นอกจากจะช่วยที่ทำให้เราสามารถเข้าไปดับไฟได้แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ชุมชนเองก็จะได้รับทราบถึงความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆของเรานะครับ ก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีความตระหนักนะครับ มีความเข้าใจถึงการที่จะช่วยกันรักษานะครับ ทรัพยากรธรรมชาติไว้ในการที่จะช่วยกันดับไฟป่าครั้งนี้นะครับ
เห็นว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นี่ต้องฮับทุกมิติ ทั้งเรื่องการท่องเที่ยว ทั้งโควิด ทั้งไฟป่า
ใช่ครับ
ตลอดทั้งปีมานี่เฮาเฝ้าระวังเรื่องโควิดมากน้อยแค่ไหนคะ
เรื่องโควิดก็เป็นไปตามมาตรการที่ สพ. จังหวัดเชียงใหม่กำหนดนะครับ รวมทั้งเจ้าที่ก็ต้องมีความตระหนักในส่วนบุคคลให้มากที่สุด เนื่องจากเราต้องดูแลนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ เราไม่อยากให้การมาเที่ยวแล้วทำให้ต้องไปกัด ไปติดต่อโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับ
เราทำได้ดีมาตลอด
ครับ เราทำได้ดีตลอด เราต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ก็ที่ผ่านมาทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีนะครับ
ถ้าจะต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่ต้อนรับได้ทั้งปี ตอนนี้มาตรการเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้มา สถานการณ์โควิดเราก็ยังคง ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้รับวัคซีนนะครับ มาก่อนนะครับและส่วนใหญ่ก็ตอนนี้แทบไม่มีปัญหาเพราะว่าทุกคนที่มาเที่ยวนี้ จะได้รับการวัคซีนไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อแล้วก็มีมาตรการ
แล้วก็ มาตรการส่วนบุคคลนักท่องเที่ยวก็ได้ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งการท่องเที่ยว ทุกคนเที่ยวแล้ว รักษา นะครับพยายามที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยไม่ให้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น
อืมค่ะทีนี้คนที่จะเข้ามาตอนนี้นะคะเชียงใหม่เองก็เกรงว่าเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงไฟป่าหมอกควันเราแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้กลัวระวังฟืนไฟไหมเวลากางเต็นท์หุงหาอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ เรื่องของ การที่จะก่อให้เกิด ไฟป่าขึ้นนะครับก็ขอให้นักท่องเที่ยวนะให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับในการที่บางทีทำอะไรแล้วประมาทไปเผลอเลอไปแล้วทำให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ
เจ้า
หรือแม้กระทั่งว่าช่วยกันนะครับ ในการที่จะไม่ก่อให้เกิด ไฟป่านะครับ ถ้าพบเจอไฟป่าก็ช่วยกันแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่เพื่อจะดับได้เร็วขึ้นนะครับ
อ๋อ ปีที่ผ่านมานี่เราควบคุมไฟป่าหมอกควันได้ดีแค่ไหนคะ
ปีที่ผ่านมาเราสามารถลดฮอตสปอตลงได้ 85% นะครับ
โอ้เยอะเลย
เป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเราได้รับความ ช่วยเหลือนะครับจากชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ
อ๋อ
34 ชุมชนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอินทนนท์ช่วยกันป้องกันแล้วก็ช่วยกันดับไฟป่านะครับเราเอง ได้ดำเนินการเข้าไปหาชุมชนนะครับเข้าไปหาพ่อหลวง ผู้นำชุมชนผู้นำ
เจ้า
รวมทั้งชุมชนนะครับในการที่ร่วมไม้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่การไปปรึกษาหารือกัน รวมแม้กระทั่งการทำแนวกันไฟหรือการดับไฟป่าเราก็ช่วยกันนะครับก็ได้รับ
อ๋อ
ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
แสดงว่าทั้งปีเราไม่ได้ทำงานเฉพาะในช่วงนี้คือเราทำทั้งก่อน
ใช่ครับ
ระหว่างและหลังจากนั้นคือการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเห็นบางในทุกปีเนี่ยจะมีการปิดกิ่วแม่ปานเพื่อที่จะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติด้วยถูกไหมคะ
ครับ ครับ เราปิดการท่องเที่ยวบางจุดนะครับเพื่อให้ธรรมชาตินะครับที
อืม่
เปราะบางนะครับได้ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาในช่วงของฤดูฝนนะครับ
อืม เจ้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูป่าหลังจากผ่านภาวะวิกฤตหมอกควันไป
ใช่ครับ
ทีนี้อยากฝากให้ท่านฝากอะไรกับคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้นิดหนึ่งว่าเรื่องไฟป่าหมอกควันเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนไหมเราควรร่วมมือร่วมใจกันแบบไหนนะคะ
ครับ ครับ ครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับทุกคนได้เข้าใจนะครับได้รู้ถึงว่า หมอกควันและไฟป่านะครับเราจะแก้ไขปัญหาอันนี้ได้นะครับจะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกคนนะครับโดยเฉพาะชุมชนนะครับชุมชน
อืม
แต่ละจุดแต่ละแห่ง ถ้าเราได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเรา <coughs> สามัคคีกันนะครับชุมชนมีความสามัคคีกันเนี่ย ก็จะไม่ก่อให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะครับซึ่งผลกระทบของมัน
อืม
ค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะเชียงใหม่เรานะครับ ทำให้พี่น้องเราสุขภาพเรื่องร่างกายรวมแม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เกี่ยวข้องกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญที่สุดคือแต่ละคนนะ
จ้ะ
ชุมชนนะครับ ต้อง เป็นหนึ่งกันต้องสามัคคีกันแล้ว ไม่ให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้น หรือเกิดก็ต้องช่วยกันเข้าไปดับ
ทีนี้ถ้ามีคนประสงค์อยากมาบริจาคสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะมาที่ที่ทำการได้เลยไหมมีช่องทางไหนบ้างเจ้า
ครับถ้า ทางภาคเอกชนนะฮะหรือหน่วยงานอย่างอื่นอย่างใดก็ตามนะครับที่อยากจะมา ช่วยนะครับสนับสนุน สิ่งของบางอย่างนะครับ
เจ้า
ถ้าท่านสามารถทำได้ก็สามารถติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับ ที่สำนักงานเราได้เลย เราเอง
อืม
ทุกครั้งนะครับ เรา จะเข้าไปร่วมดำเนินการดับไฟป่ากับชุมชนตลอดนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะ
อืม
ส่งผ่านจากหน่วยงานของเราไปยังชุมชน นะครับ ชุมชนเองก็จะได้มีความ ตระหนักแล้วก็มีความดีใจว่า หลายคนหลาย ด้านช่วยกัน
แต่ขอบคุณท่านเกรียงไกรมากๆ
ขอบคุณครับ
หนูจะพาไปชมคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบที่ทำการขอบคุณท่านเจ้าหน้า
ขอบคุณครับ
ไป ขอบคุณท่านเกรียงไกรนะคะท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ซึ่งในแต่ละปีท่านก็จะมีภารกิจในการรับนักท่องเที่ยวคือรับแขกนะเอาเป็นว่า คือดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นยอดดอยที่สูงที่สุด ของประเทศไทยนะเจ้าเป็นยอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโดยรอบที่ทำการซึ่งที่ทำการจุดเนี่ยเป็นจุดที่จะกางเต็นท์ เวลาหน้าหนาวนะไปดูลานกางเต็นท์กันนะเจ้าเวลาก็จะมาดูดาวที่อินทนนท์นะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ก็จะมาตั้งกล้องตรงนี้ สำหรับคนที่บ่เคยมาดอยอินทนนท์จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะเจ้าจุดนี้เป็นแค่ที่ทำการ ที่ทำการจุดนี้เนี่ยสามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยจะมีเต็นท์เจ้ากา จะเดินทางจะกินข้าวจะกินอย่างกาเนี่ยมาติดต่อที่นี่ได้ที่นี่จะมีศูนย์อาหาร
มีกลุ่มนั่นน่ะนะ
นี่คือบรรยากาศ
กินข้าว
เดี๋ยวกล้องจะแพนไปนะ จุดนี้ถ้าสมมุติว่ามีดอกนางพญาเสือโคร่งออกจุดนี้เห็นเลยนะเจ้าจุดนี้ข้างถนนตรงนี้เนาะ อากาศดีนะเนี่ยพอบะหมี่แดดปุ๊บก็ลมเย็นเลยเจ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง งานสวทเชียงใหม่อยู่ในพื้นที่ของ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะ จะมีน้องๆเข้ามา นั่งกินข้าวกันนะเป็นจุดที่เราจะพักกันแบบนี้แหละนะ แล้วไอ้ตรงไอ้ตี จุดนี้เหมือนเป็นจุดพักนะเนี่ยเวลากางเต็นท์จะมากางตรงนี้กัน ได้ไปจัดรายการสดนะวันนี้เพราะว่ามาสดอยู่ ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะมาจากโรงเรียนไหนลูก โรงเรียนศรีสวัสดิ์ เขาถ่ายบรรยากาศน้องกินข้าว
อืม
น้องๆก็แวะมา อากาศ สำหรับคนที่มาอย่างน้องๆที่นั่งนี้นะคะ ก็เข้าสู่หน้าฮ้อนแล้วแหละแต่ว่าอากาศบนดอยก็ถือว่าอากาศดี จริงๆกิจกรรมที่เข้ามาห้องว่าสวทเชียงใหม่ปันน้ำใจสู้ไฟป่า เขาก็นำ อาหารแห้งน้ำเครื่องดื่ม ที่จำเป็น ว่าเขานี่เป็นทีม support ทีมให้กำลังใจอยู่แล้วเวลาที่ ก็จะเข้าป่าเนาะทีมดับไฟป่าที่เขาจะบอกนั่นแหละว่าไฟป่าหลายๆจุดในพื้นที่ที่เป็นป่าเขาเนี่ย คนเดินเท้าปกติบางจุดเข้าไปบ่ได้
เนี่ยไปทางนี้แล้วก็ลาทางหน้าเลยไป
บางคนต้องบางพื้นที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปดับนะเจ้า
อืม
ก็จะบางปีก็จะมีบรรยากาศเฮลิคอปเตอร์จะต้องไปจ้วงน้ำ ในอ่างเพื่อมาดับไฟป่าบางจุด เพราะว่าบางจุดคนยังเข้าไปบ่ถึงเนาะเขาต้องพูดว่าขนาดบ่มีไฟป่าแต่ที่ทีมงานเขาเข้าไปช่วยทำแนวกันไฟบ่ได้นะ ยังอัน อิดขนาดบอกว่าโหพี่เปิ้ลขึ้นไปสูงมากเลยนี่นะยังอิดขนาดนะคือถึงว่าถ้าไฟป่าเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งเสี่ยงบางทีไฟป่าเกิดขึ้นในช่วงต้นปีอย่างเงี้ยนะ แต่เป็นเรื่องที่ อันไหนช่วยกันได้อย่าต้องช่วย อย่างที่ท่านหัวหน้าอุทยานบอกนะบอกว่า ถ้าใครต้องการจะบริจาคได้อย่างการที่นะก็สามารถ มาที่ที่ทำการนี้ได้เลย หรือไป search หาเบอร์โทรที่เพจก็ได้ เนาะ ถ้าจะเข้ามาบริจาคก็มาได้เลยเนี่ยบรรยากาศก็จะได้ยินเสียงนกร้อง คือในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นแห่งจุดหนึ่งที่คนที่ชอบถ่ายรูปนก หรือว่าส่องนกเนี่ยจะมา คือมาทีนี่ครบเลยเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงนก ตลอดเลยนะจ๊ะ อันนี้คือบริเวณข้างถนนแล้วนะ อันนี้คือบริเวณ ด้านหน้า ป้ายแล้วนะ เพื่อดูบรรยากาศนะคะ สวทเชียงใหม่ปันน้ำใจสู้ภัย สู้ไฟป่า ปันน้ำใจสู้ไฟป่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะลา Facebook Live ไปแต่เพียงเท่านี้นะ อ๋อผอ.บอกว่าต้องไปไลฟ์จุดนู้นก่อน ที่ศูนย์บริการนะคะอ่ะอันตามไปที่ศูนย์บริการก่อนเนาะ
ค่อยๆเดินไปเดินถอยหลังเดี๋ยวพี่เดินนี่ไป
ก็ถือว่าชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศไปด้วยกัน
อย่าง
อากาศดีก็อย่าเอาอากาศมาฝากนะคะ อากาศดีมาก
ค่อยๆเดินไปเดินถอยหลัง
นี่เจ้า เห็นไหมอันนี้จะเป็นสนามนะสนามลานกางเต็นท์ ดูดิดอกหญ้ายังสวยเลย ดอกหญ้ายังสวยเลย เราอาจจะไม่ได้สัมผัส แม่คะนิ้งเพราะไม่ได้มาเจ้าขนาดนั้นแล้วก็อากาศตอนนี้ไม่ได้หนาวแล้ว ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะเจ้า สวัสดีนะ คนที่เข้ามาชมทุกๆคนนะคะ สวัสดีสวัสดีเสียงที่ได้ยินอยู่นี้มาจากเพจสวทเชียงใหม่ PRD นะ ในโครงการสวทเชียงใหม่ปันน้ำใจสู้ไฟป่า เอาสิ่งของต่างๆมาฮื้อที่ทำการจุดหนึ่งละก่อนหน้าตะกี้เอาไปฮื้อที่วัด นะเจ้าเพราะเฮาหันละว่าบทบาทของการที่จะป้องกันหมอกควันไฟป่าบ่ใจเฉพาะหน่วยงานราชการ ภาคของพระสงฆ์นะก็จะมีการ ตั้งกองผ้าป่า แต่ละปีเลยตั้งกองผ้าป่า เนี่ยสนับสนุนอย่างเฮาเนี่ยเอามาเป็นปัจจัยเอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งนี่เนาะ อุปกรณ์ไฟชงไฟฉายน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างเงี้ยนะที่จะเป็นส่วน support หรือสนับสนุนคนที่จะเข้าดับไฟป่าได้ ประชาชนจิตอาสา เจ้า เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าการจะเข้าดับไฟป่าการจะเข้าทำอะไรอย่างที่ฉุกเฉินแบบนี้หน่วยงานราชการอย่างเดียวบ่ไหวบ่แป๊นะเจ้าต้องมีชุมชนเข้ามาเกี่ยวต้องมีภาคส่วนของพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวด้วยกันวันนี้เรากับปามาพอบรรยากาศละ แต่ไลฟ์ตอนแรกนั้นนะเราขึ้นไปจุดที่ทำแนวกันไฟนักบ่ได้เนื่องจากว่า สูงสูงมากแล้วมันมีคลื่นเจ้า แต่ตอนนี้คืออยู่ที่จุดทำการอันนี้มีคลื่น เนี่ยอยู่ตรงนี้มุมนี้สวยมากเลยนะ มุมนี้สวยมากเลย โล่งสบายตาเลย นี่จุดนี้สวยมากอันนี้คือเรียกว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เจ้า ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่บ่เคยมาเนาะจะบอกว่า ต้องขี่รถไปแหม ขี่รถไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุด จุดที่สูงที่สุดก่อนจะไปถึงจุดที่สูงที่สุดจะมี พระมหาเจดีย์อยู่สององค์ ชื่อว่า ภูมิสิริ ที่สูงที่สุดจุดที่สูงที่สุดจะดูได้จะใด จุดที่สูงที่สุดจะมีป้ายบอกเลยว่า ยอดดอยอินทนนท์เนาะสูงจากระดับน้ำทะเล 2,000 กว่า 2,600 2,200 ประมาณนี้เขาจะจำตัวเลขแน่นอนมาได้แต่สูงที่สุดในประเทศไทย แต่แนะนำให้มาได้นะ เป็นที่ไป ที่นี่ก็มีมาตรการป้องกันโควิด-19 อยู่เนอะ มาเขาก็ต้องได้รับวัคซีนให้ครบ รอบเนาะ แล้วก็ capture วัคซีนเข็มสุดท้าย ของเฮาไว้ตัว เวลาหาก็จะได้ไม่ยากนะเจ้าเราต้องหมอพร้อมแนวแคปไปได้เลย ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยเขารับวัคซีนแบบไหน นี่นะ ที่มาดูอุณหภูมิตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิที่แจ้งอยู่ตรงหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้คือ 27 องศาเซลเซียส อากาศดีนะ อันนี้นี่เราดูดอกนี้นะคะเอาซูมใกล้ๆหน่อยก็ได้ อันเนี้ยเราจะ อินทนนท์ถ้าไข่ตี เดินที่กิ่วแม่ปานนี่จะเห็นได้ชัดเลย เป็นต้นท้องกุหลาบพันปีหรือว่าอาซาเลียนะ อันนี้มีทั้งออกธรรมชาติแล้วก็มีทั้งปลูก จะฮื้อสีดีที่อากาศหนาวเท่านั้นนะ
จุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ ครับ ครับ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่เรามีอุปกรณ์ที่ช่วยในการดูแลอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เราเห็นคือจอมอนิเตอร์นะครับที่ไปเชื่อมกับกล้อง CCTV ที่อยู่ตามจุดสำคัญสำคัญของ อุทยานเรานะครับ
อันนี้ real time เลยเหรอคะ
real time ครับ
ถ้าหนูไปอยู่ตรงนี้ท่านก็จะเห็นหนู
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
จุดต่างๆอ๋อ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับการจราจรแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ
เคยมีเหตุไหมคะท่านแล้วต้องมาลิงก์กับดูภาพพวกนี้อะไรอย่างนี้
ยังครับยังนะครับ ตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาดูได้ในระบบของแอปไลน์อินทนนท์เรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะวางแผนการท่องเที่ยวได้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อ มาดูบรรยากาศได้เลย
ได้เลยครับ แล้วก็
อ๋อ อันนี้ก็คือหน้ากิวแม่ปานนะคะ
ใช่ครับ
หน้ากิวเขาเขียนว่าหน้ากิวเลย
ครับ
อันนี้คือจุดแรกที่พวกหนูมา
ใช่ครับ
อันนี้น้ำตกอะไรนะคะน้ำตกแม่กลางวชิรธาน
น้ำตก ใช่ครับ อันนี้สุดยอดดอย
สุดยอดดอยหน้ากูใช่ไหม
อัน นี้ที่พักลานนมสน
อ๋อ
ครับ นอกจากนี้เรามีเครื่องตรวจสุขภาพนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ บางทีนักท่องเที่ยว มาพักแล้วจะตัดสินใจเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะไร เนื่องจากจุดของเราเป็น เส้นทางที่อยู่ระดับความสูงจากน้ำทะเล
เจ้า
มากนะครับ การเดินทางจะต้องประเมิน สุขภาพของตัวเองนะครับ ก็จะมีเครื่องวัดความดันนะครับ เครื่องวัดหัวใจนะครับ
เจ้า
ครับนักท่องเที่ยวก็ใช้บริการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของเรา เจ้าหน้าที่ของเราก็จะมาใช้บริการตลอด แล้วก็เป็นสถิติที่รวบรวมไว้ทั้งปี
เจ้า
ก็จะประเมินภาพรวมว่าสุขภาพของที่เราพัฒนาดีขึ้นไหมนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวแบบวัดแล้วปุ๊บหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูง เรามีคำเตือนไหมคะ
ก็ แผนไปเดินเส้นทางอื่นที่ระยะทางไม่ไกล
แต่ถือว่าวัดเบื้องต้นวัดดีกว่าไม่วัด รอบดีกว่าโผล่ไปแล้วเดินเลยเดี๋ยวมันเป็นอะไรขึ้นมาแย่เนาะ
ครับผมครับ
มีจุดไหนที่เป็นไฮไลท์ของเจ้า
ตรงนี้ครับจุด
ไปแล้วเหรอ
สูงสุดของประเทศไทยเราเป็นภาพสามมิติ
เขาไปแล้วอ๋อ
ครับ เป็นภาพสามมิติ จุดสูงสุดของ ประเทศไทยเราอยู่ตรงบริเวณตรงนั้นนะครับมุมมองจากทางอำเภอแม่แจ่ม ครับ
จริงๆแล้วอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มถูกปะเจ้า
ทั้งจอมทองทั้งอำเภอแม่แจ่มครับ
เจ้า
นะครับ ก็ จะเห็นว่า จุดสูงสุดของเราเป็นสภาพที่เป็นภูเขาสูงขึ้นมาแล้วก็เป็นหุบเขา นะครับหุบเขาแล้วก็
เจ้า
บริเวณที่เราเห็นสีน้ำตาลนั้นเราเรียกว่าเขตทุ่งหญ้าถิ่นอันทายนะครับ
อืม
อยู่ในเส้นทางของ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน นะครับ เลาะตามสันเขาลงมาแล้วก็อ้อมเข้าก่อนถึงพระบรมมหาธาตุ
แล้วตรงที่พวกหนูไปถ่ายรูปจุดที่สูงที่สุดนี่ใช่ตรงไหนอะคะ
นะครับ ตรงสีแดง
ตรงนั้นเลยอ๋อจุดที่พวกหนูยืนคือสูงที่สุดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
2,000เท่าไหร่นะคะท่าน
2565ครับ
2,565 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ครับแล้วปีนี้เป็นปีที่ มีความสำคัญมากเลยเพราะว่าปีพ.ศ.
เท่ากับความสูงของ
2565 มาเท่ากับความสูงของประเทศ
ยอดดอยอินทนนท์
ดอย อินทนนท์ครับเป็นปีที่ ถ้าไม่ได้มาเที่ยวปีนี้ก็จะไม่มีอีกแล้ว
ควรจะมาเช็คอิน
จะไม่มีเลขนี้อีกแล้วไม่ใช่ไม่มีดอยอินทนนท์อีกแล้ว
ใช่ไม่มีไม่มี
<laughs> จะไม่มีเลขนี้
ครับ
มันเท่ากันกับความสูงของระดับ
อีกแล้วค่ะ
นี่
น้ำทะเลเลยนะ
เป็นสภาพภูเขาเพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้เราจะให้ความสำคัญมากนะครับแล้วก็ เราจะต้องป้องกันไฟป่าให้ได้
ไม่ให้มันเกิด
ไม่ให้มันเกิด
ตอนนี้จัดเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าใช่ไหมหัวหน้า
ครับเดี๋ยวช่วงเวลาที่เข้มข้นก็จะเอาชุดปฏิบัติการเข้าไป อยู่ตามจุดต่างๆของ
แล้วเวลามันเกิดไฟป่าเนี่ยค่ะท่านมันเกิดจุดไหนบ่อยๆที่สุด
จะเกิดจุดบริเวณข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับแต่หลายปีมาแล้วที่ไม่เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อความชุ่มชื้นของป่าช่วยได้
ครับ ครับ
ถูกไหมถูกไหมคะความชุ่มชื้นทำให้ทุกอย่างมันดู
ใช่ครับ
มันไม่ติดไฟง่ายถึงมันติดไฟมันก็จะอยู่ได้ไม่นาน
ครับอันนี้ คือความหลากหลายนะครับอันนี้เรื่องของสัตว์ป่าเรามีกวางผาอยู่นะครับดูจากรูปแล้ว ดูสุขภาพ แข็งแรงดีนะครับ
อันนี้เราเป็นสัตว์อนุรักษ์
ใช่ครับ
อ๋ออยู่ในพื้นที่เราเยอะไหมคะเราระบุ
อยู่ในพื้นที่ของเรา จะอยู่ในโซนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ
จำนวนตัวได้ไหมท่าน
พื้นที่ที่เป็น ลักษณะเป็นหุบเขาเป็นหน้าผานะครับ มีจำนวนอยู่ 47 ตัวครับ
47 ตัว
ครับ
มีเฉพาะตรงนี้ไหมคะเขตอุทยานแห่งชาติอื่นนี่มีไหมคะ
ที่อื่นก็มีครับที่เชียงดาวก็มีครับผมครับ
แต่เป็นสัตว์อนุรักษ์เนาะ
ครับมีพันธุ์พืชที่สวยงามก็คือกุหลาบพันปีสีแดงนะครับ
เจ้า
สีขาวสีแดง เป็นพันธุ์พืชที่เป็นดัชนีของ ภูเขาหิมาลัยนะครับ นั่นก็คือเขาพบมากในบริเวณของเขาหิมาลัยก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ เราเป็นพื้นที่ที่ใช่ครับ
ใกล้เคียง ยอดเขาเอเวอเรสต์หรือว่าหิมาลัยนี่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกดังนั้นอนุมานได้ว่าอากาศตรงนี้สภาพภูมิประเทศตรงนี้ใกล้เคียงกับ
ครับ ใกล้เคียง
ภูเขาที่สูงที่สุดของโลก
ใช่
อ่า
ครับผมครับอันด้านซ้ายมือนะครับเป็นระเบียงกิ่วแม่ปานกับ ภาพของเมฆความชื้นนะครับอันนี้คือภาพถ่ายตอนเย็น อันนี้แสดง
โอ้นี่ตอนเย็น
ครับแสดงให้ถึงว่า ความชื้น ความสำคัญของป่าต้นน้ำหรือป่าที่มีความสูงพันกว่าหรือ 2,000 ขึ้นไปนะจะมีสภาพอากาศมีเมฆมีความชื้น ทีนี้เมื่อมาปะทะกับใบไม้ต้นไม้
เจ้า
ก็จะกลั่นตกลงมา ก็เป็น นอกเหนือจากน้ำฝนที่เรารู้จัก
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ก็จะเติมน้ำให้กับลำธารทุกวันทุกวันทุกคืน
อ๋อ
ครับอันนี้ เป็นความสำคัญอันหนึ่งของที่เราจะต้องรักษาสภาพป่าต้นน้ำไว้หรือ สภาพพื้นที่ที่สูงชัน และมีความชื้น
เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของป่ามีผลกับระบบนิเวศทั้งหมด
ใช่ครับ
คือพอป่าสมบูรณ์การคายน้ำการรับน้ำการอุ้มน้ำก็เวียนอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นน้ำตกที่ไหลมาจากยอดดอยอินทนนท์จึงมีตลอด
ใช่ ครับ
เรามีน้ำตกเยอะมากเลยนะคะท่าน
จึงมีตลอด ใช่ครับมีตลอดแล้วก็ไหลมารวมกันลงสู่แม่น้ำแม่ปิง
อ๋อ
แล้วก็ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ หล่อเลี้ยงผู้คน หลายๆภูมิภาค ดังนั้นความสำคัญของป่าต้นน้ำ จึงมีความสำคัญอย่างมาก
อื
นะครับ
มนะเจ้าอันนี้ถือว่าเรามาในพื้นที่ที่ เป็นป่าต้นน้ำเป็นเส้นเลือดหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะว่าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณท่านที่ให้ความรู้นะคะเดี๋ยวมีโอกาสทีมงานเราคงได้ลงพื้นที่ ศึกษาธรรมชาติณจุดต่างๆทีนี้จะเดินป่าเข้าไปฟิตร่างกายอย่างที่ท่านบอกกิ่วแม่ปานนี่ใช้เวลาเป็นวงกลมนี่ประมาณกี่ชั่วโมง
ครับ 2 ถึง 3 ชั่วโมงหรือถ้าสบายๆก็3 ชั่วโมงครึ่ง
เราจะเจอกุหลาบพันปีตลอดปีไหมหรือว่ามีเฉพาะช่วงเดือน
ออกดอกในช่วงตั้งแต่เดือนธันวา
ถึงประมาณ
ถึงเมษา
โอ้ยยังได้อยู่เนาะ จะขอบคุณท่านมากๆเลย
ครับ
ขอบคุณเจ้า
จริงๆที่เราให้ดูภาพนี้ก่อนเพราะว่านี่ไง นะเดี๋ยวทีมงานเราจะติดตามทำสกู๊ปต่อไปในเรื่องของน้ำตกนะคะ
ลาลา
ภารกิจของเราวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อให้รู้ว่าเขามา ปันน้ำใจสู้ไฟป่าแต่อย่างน้อยพลังของเราก็เป็นพลังเล็กๆนะพลังของทีมงานสวทเชียงใหม่ก็คือพลังของแฟนรายการทุกๆคนแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันตลอดจริงๆกิจกรรมของ CSR นี่เรามีตลอดทั้งปีนะเจ้าวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแห่งวันหนึ่งนะพามาในจุดที่สูงที่สุดของประเทศไทยคือยอดดอยอินทนนท์อ่ะแต่ก็ลาไปก่อนแล้วล่ะนะเดี๋ยวทีมงานก็จะพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานเบื้องหลังอื่นๆซึ่งก็ฝากติดตามผลงานทีมงานสวทเชียงใหม่ของเราตัวเขายังมีไฟรายการไฟข่าวนะมีการผลิตสกู๊ปผลิตคลิปวิดีโอต่างๆนะฝากติดตามด้วยนะเจ้าเนื่องวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีเจ้า